มได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาติดตามรายการรวยหุ้นรวยลงทุนนะครับแน่นอนเราจะมีเรื่องราวของการลงทุนที่น่าสนใจนะครับเราจะมีมุมมองของผู้เชี่ยวชาญมุมมองของกูรูมาฝากคุณผู้ชมนะครับวันนี้ช่วงเส้นทางลงทุนกับกองทุนบัวหลวงเราจะพาคุณผู้ชมไปเปิดโลกของการลงทุนให้กว้างมากขึ้นครับโอกาสในการลงทุนนะครับปัจจุบันนี้คงจะไม่ได้จำกัดแค่ในตลาดหุ้นไทยหรือว่าในประเทศไทยเท่านั้นเราสามารถไปลงทุนอย่างภูมิภาคยุโรปในอเมริกาหรือแม้กระทั่งใกล้บ้านเราอย่างภูมิภาคอาเซียนนะครับจะทำให้โอกาสในการลงทุนเพิ่มมากขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนทางกองทุนบัวหลวงก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ด้วยเช่นกันเราจะไปติดตามกันดูครับ
มิสเตอร์รอบรู้ รอบรู้ไปทุกเรื่องเลยครับ คุณผู้ชมครับ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภคในยุคดิจิทัล คลัสเตอร์อุตสาหกรรมดิจิทัล เป็นอุตสาหกรรมที่น่าสนใจทีเดียวครับ คลัสเตอร์อุตสาหกรรมดิจิทัลกำหนดพื้นที่เป้าหมายใน 2 จังหวัดคือ เชียงใหม่และภูเก็ต ซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญ และสำหรับกิจการเป้าหมายได้แก่ 1. ซอฟต์แวร์ เช่น Embedded Software Digital Content 2. Cloud Service 3. Data Center 4. Software Park 5. Movie Town และ 6. การสร้างภาพยนตร์ไทย และการบริการแก่ธุรกิจสร้างภาพยนตร์ ท่านที่ลงทุนในอุตสาหกรรมคลัสเตอร์นี้ จะได้รับสิทธิประโยชน์ด้านภาษี เช่น ยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล 8 ปี และลดหย่อน50%เพิ่มเติมอีก 5 ปี แต่ต้องยื่นขอรับการส่งเสริมภายในปี 59 และต้องมีรายได้ครั้งแรกภายในสิ้นปี 2560 นี้นะครับ สนับสนุนโดย สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน BOI
พ่อครับ
หืม
ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
ว้าว
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำ แหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก
เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
สมุดบัญชีธนาคารใครว่าต้องเป็นเล่ม จะแบบนี้ หรือแบบนี้ หรือไม่ต้องมี คุณเลือกได้ SCB e-Passbook อิสระของบัญชียุคใหม่ ไม่ต้องพกสมุดบัญชี ก็ทำทุกอย่างได้เหมือนเดิม สบาย เปิดบัญชียุคใหม่ที่ไทยพาณิชย์
มาติดตามกันผ่านช่วงเส้นทางลงทุนกับกองทุนบัวหลวงนะครับเราเป็นนักลงทุนเราก็มีหน้าที่ในการแสวงหาโอกาสของการลงทุนนะครับและทุกวันนี้โอกาสในการลงทุนก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในตลาดหุ้นไทยหรือว่าในประเทศไทยเท่านั้นเรายังมีโอกาสลงทุนยังต่างประเทศด้วยนะครับวันนี้ก็จะพูดกันที่ภูมิภาคอาเซียนน่าสนใจอย่างไรไปคุยกับคุณพีรพงศ์ จิระเสวีจินดา Managing Director และ Chief Investment Officer ของบลจ.บัวหลวงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมเราถึงเลือกลงทุนในภูมิภาคอาเซียนอาเซียนดียังไงครับ
นะครับอาเซียนดีตรงที่ว่าตอนนี้ทั้งเรารวมเองของกลุ่มประชาคมอาเซียนที่กำลังที่เราเริ่มต้นมาตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
มีประชากรรวมกันทั้ง600 ล้านคน
600โอ้โหเยอะตั้งเยอะ
ครับ แล้วก็ในภูมิภาคนี้นะฮะทางฝรั่งเขาเรียกว่า growth market growth region ก็คือเป็นภูมิภาคที่กำลังเติบโต
ครับ
นะครับ
โดยรวมๆก็ถือว่าเป็นภูมิภาคที่จะมีการเติบโตในอนาคตได้ดีมาก
ครับใช่ครับเพราะอัตราเฉลี่ยของทั้งทางภูมิภาคนี้คืออยู่ประมาณ 5 ซึ่งสังเกตของเราไทยเราเองเนี่ยที่ผ่านมาโตอยู่ต่ำกว่า 3 หรือประมาณ 3 แล้วจากที่จะโตไป 4 ก็จะต้องดูว่าเรื่องของ การลงทุนภาคทางด้านรัฐเองทำให้เราเศรษฐกิจเราเติบโตไปมากกว่า 4 ได้ไหม แต่ที่แน่ๆนะครับทางอินโดนีเซีย
อืม
ฟิลิปปินส์เองเขาเติบโตในอัตราที่มากกว่า 5 นะครับแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเองเราโตสามารถที่โต
อืมอืมครับ
9% 10% เพราะว่าฐานยังต่ำอยู่โดยเฉพาะ
ครับ อืม
CLMV นะฮะ
ครับ
ครับก็มีความเรียกว่าโอกาสนะฮะการเติบโตสูง
อืมครับเพราะฉะนั้นโอกาสในการเติบโตมันก็จะมาคู่กับโอกาสในการลงทุนแน่นอนเราอาจจะต้องเปรียบเทียบว่าภูมิภาคของเราถ้าน่าสนใจไหมก็ต้องดูกับภูมิภาคอื่นภูมิภาคอาเซียนในแง่ของการลงทุนน่าสนใจโดยเปรียบเทียบยังไงบ้างครับ
ครับ การค้าการลงทุนน่าสนใจคือว่าเนื่องจากว่าประเทศเราเองเอา GDP
ครับ
นะฮะ per capita ก็คือต่อหัว
อืม
ในของไทยเองเราเข้ามาสู่ของเรียกว่า middle income country ก็คือว่าเกินมา
ครับ
4,000 กว่า
ครับ
เหรียญต่อปี
อืม
ในปัจจุบันคือ 5,000 กว่า
ครับ
นะฮะที่นำโด่งไปเลยคือเรื่องของ มาเลเซียและสิงคโปร์ที่เป็นตัวมาตราวัดว่าความเจริญเติบโตความฐานะของประเทศนั้นๆของประชากร
อืม ครับ ครับ ครับ
แต่นี้ทางด้านของอินโดและฟิลิปปินส์เนี่ยขึ้นมาจะเข้าสู่เรื่องว่า ชนชั้นกลางหรือ middle class นะฮะก็คือว่าขึ้นมา
อืม
3,000 กว่าเหรียญต่อหัวต่อปีนะฮะถึง
ครับ
3,500 ถึง 4,000
ครับ
เพราะกลุ่มนี้จะเป็นผู้บริโภคที่มีรายได้สูงแล้วทุกคน
อ๋อ ครับ
คือมีรายได้ปุ๊บเราผ่านช่วงนั้นมาก่อน 10 กว่าปีที่แล้ว
อืมอืม
ปรารถนาอยู่เรื่องของว่ามีที่อยู่อาศัยมีรถยนต์นะครับ
ครับ
เรียกว่าการสร้างครอบครัวอยู่ในวัยตรงนั้นปรารถนาที่ว่าอยู่ดีกินดี
อืม อืม
นะครับสิ่งเหล่านี้ที่ตามมาอยู่ดีกินดีเสร็จก็เป็นห่วงเรื่องของสุขภาพ
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตรงนี้เรื่องของการอุปโภคบริโภคของประชากรที่มีกำลังซื้อเพิ่มขึ้นคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยฮะจะเป็นโอกาสของพ่อค้าที่จะไปลงทุนหรือว่าเป็นค้าขาย
ครับ
นะครับสำหรับเราเองเป็นนักลงทุนในตลาดในเรื่องของตราสารทุนหุ้น
อ๋อครับ ครับ
ก็อยากจะเป็นเจ้าของในกิจการของประเทศนั้นๆหรือกิจการของไทยเองที่มีคำไปขยายขอบฟ้าไปทำธุรกิจข้ามชาติในภูมิภาคนี้
อืม อืมอืม อืมอืมถ้าอยากเห็นภาพง่ายๆอาจจะต้องนึกย้อนกลับไปในประเทศไทยประเทศมาเลเซียสิงคโปร์คือก่อนหน้านี้เราผ่านช่วงของการกำลังเติบโตมาแล้วและประเทศอื่นในภูมิภาคกำลังจะเดินตามรอยแบบเราเพราะฉะนั้นจะเป็นโอกาสเยอะมากของธุรกิจในประเทศนั้น
ครับ ครับ ใช่ครับแล้วตรงการเจริญรอยตามเนี่ยเราเห็น road map แล้ว
ๆครับ
เราเห็นอย่างนี้ชัดปุ๊บเราสามารถที่จะ เอาสูตรสำเร็จของไทยที่เราเห็นมาเนี่ยเอาไปใช้กับตลาดหุ้น
อืม
ในการลงทุนในภูมิภาคนี้เพราะยังไงก็หนีไม่พ้นวงจรในการเติบโต
อืม ครับ อืม ครับ
เราก็เห็นมาแล้วของประเทศที่พัฒนา
อาเป็นโอกาสทางธุรกิจโอกาสในการลงทุนทั้งนั้นเลยอันนี้คือแต่ละประเทศนี่ก็ดีอยู่แล้วเติบโตเยอะอยู่แล้วแล้วพอมารวมกันนี่มันยิ่งกว่า1บวก1มากกว่า2อีกใช่ไหมครับ
นะครับ ครับ ใช่ครับ
อืม
นะมี synergy เพราะแต่ละประเทศเองเนี่ยฮะเขาก็จะมีเรื่องของว่าความได้เปรียบในเชิงเปรียบเทียบภาษาอังกฤษเรียกว่า comparative advantage
ครับ
นะฮะว่าใครมีทรัพยากรอะไรที่ทำได้ดีกว่า
อืม
หรือมีการความได้เปรียบในเชิงแข่งขัน competitive advantage
ครับ ครับ
ถ้าเราเองเห็นยุโรปเป็นตัวอย่างซึ่งถ้าสมมติสวิตเซอร์แลนด์
ครับ
ทำนาฬิกาได้ดีผลิตได้ดีมีความชำนาญทางด้านนั้นคุณทำผลิตตรงนั้นทางเยอรมันเองคุณผลิตรถยนต์ได้ดีไม่ว่าจะเป็นเบนซ์
อืม อืม อืม
BM Audi ต่างๆหรือ
ครับ ครับ
ทางด้านเคมีภัณฑ์ที่เขามีอยู่ทำได้ดีก็ทำฝรั่งเศสเขาเก่งเรื่องของดีไซเนอร์ดีไซน์ออกแบบเสื้อผ้าแฟชั่นกระโปรงกระเป๋าน้ำหอมก็ทำไป
ครับ ครับ อืม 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 ครับ
ทุกคนก็ค้าขายแล้วก็การค้าขายด้วยกันในภูมิภาค
อ๋อ
เกิดการ ทุกคนมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ช่วยเสริมกันแบบนี้กันอืม
เสริมครับแรงงานก็ดีขึ้นนะฮะรายได้ของประชากรดีขึ้น
อืมครับก็คือแต่ละคนจะมี position ของตนเองแล้วก็เติบโตมาใน route ของตนเองถ้าพูดถึงตลาดหุ้นล่ะครับตลาดหุ้นในอาเซียนเนี่ยจริงๆอาจจะนึกได้แค่ไม่กี่ตลาดเองโดยรวมๆน่าสนใจแค่ไหน
ครับ โดยรวมตอนนี้ก็ต้องโฟกัสอยู่ที่อาเซียน 5 นะครับก็รวมทั้งไทยเราเองนะฮะ
ครับ
อินโด
อืม
ฟิลิปปินส์สิงคโปร์มาเล
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าจะพูดอีกที่หนึ่งก็คือเวียดนามก็เป็น6 ประเทศที่เราจะต้องโฟกัสเพราะ
อืม คือตอนนี้ตลาดหุ้นเกิดแล้วแล้วก็เริ่มแข็งแรงแล้วลงทุนได้อันนี้คือ6 ประเทศเบื้องต้นก่อน
ใช่ครับ ครับ
แต่ในอนาคตประเทศอื่นก็จะตามมา
ตามมาครับทางด้าน เมียนมาเองก็มีเปิดตลาดหุ้นนะฮะแต่ก็ยังไม่เป็นซื้อขายเป็นทางการ
อืมครับ
ทางประเทศลาวเองก็มี3บริษัทที่จดทะเบียนเขมรเองเข้าใจว่ามีอยู่2บริษัทก็มีตลาดหุ้น
อืม เอาล่ะครับเรารู้แล้วว่าภูมิภาคอาเซียนน่าสนใจมีโอกาสก็ควรจะไปลงทุนในภูมิภาคนี้แล้วส่วนของกองทุนบัวหลวงล่ะครับได้ยินมาว่ามีความแตกต่างกันกับกองทุนอื่นๆคือเราไปลงทุนเองไม่ได้ไปซื้อกองทุนในต่างประเทศเหมือนกับเจ้าอื่นๆทำไมเราถึงเลือกไปลงทุนเองครับ
ครับพอดีความที่ว่าความว่า close to home ใกล้กับบ้าน
อืม
ก็คือว่าเป็นชาวอาเซียนด้วยกัน นะครับเพราะอย่างที่เราไปลงทุนที่เป็น Feeder Fund FIF ที่มี Global Healthcare เนี่ยที่ลงทางอเมริกาเหนือยุโรปมันไกลตัวเรา
ครับ อืม
ความชำนาญของด้านผู้จัดการกองทุนของเราเองกับทางความทางนักวิเคราะห์
อืม ครับ
นะฮะมันก็ทำให้การลงทุนนั้นยากลำบาก เพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยความชำนาญการของด้านมือผู้จัดการกองทุน
อา ครับ ครับ
ระดับ global ไปลงทุนให้เรา
ก็ไปหามืออาชีพถ้าต่างประเทศไกลๆก็ไปหามืออาชีพที่เชี่ยวชาญภูมิภาคนั้น
ครับ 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 ใช่ครับ
แต่ภูมิภาคของเราเองเราก็เชื่อว่าเราเชี่ยวชาญ
คิดว่าเราเองก็จะเป็นผู้ชนะ10ทิศใน region นี้จากที่เราเองก็ประสบความสำเร็จนะฮะจาก
<chuckles> ครับ
track record ของเรานะว่าเราทำเรียกว่าหาผลแสวงหาผลตอบแทนให้กับทางผู้ถือหน่วยเราได้ดีแล้วเราก็คิดว่าเราก็ขยายขอบฟ้าของเรา
อืม ครับ อืม อะฮะ
นะฮะไปในภูมิภาคนี้
อืมอืมครับเราลงทุนในบ้านเราได้รางวัลมาการันตีแล้วว่าเรามีคุณภาพจริงแล้วถ้าไปลงทุนในภูมิภาคล่ะครับเราจะใช้สไตล์เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่ายังไงครับ
นะครับ ครับซึ่งตรงสไตล์นี้เปรียบเสมือนว่านักกอล์ฟแหละ
อืม
เพราะว่าวงสวิงเนี่ยเราตีในสนามเราดีปุ๊บสนามกอล์ฟมันก็คือสนามกอล์ฟแหละมีบังเกอร์มีน้ำก็
อืม ครับ
เราก็วงสวิงนี้ก็สามารถไปใช้ในสนามกอล์ฟที่อินโดนีเซียฟิลิปปินส์ได้ทันที่เห็นภาพชัดแล้วฮะว่าวงสวิงอย่างนี้ปุ๊บเราก็ไปพิชิตสนามนั้นได้
อืม ครับ
ถ้าพิชิตได้ดีวันข้างหน้าเราก็สามารถที่จะไปออกัสตาไปเซนต์แอนดรูประเทศได้เลยก็คือเปรียบเสมือนอย่างนี้เพราะฉะนั้นการลงทุนเนี่ยทักษะนะฮะของการลงทุนในการวิเคราะห์มาตราต่างๆมันสากลมาตรฐานสากล
ไปที่ไหนก็ได้ อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับงบการเงินเดี๋ยวนี้ก็เป็นมาตรฐานสากลมากขึ้นเพราะฉะนั้นดูแล้วการดูธุรกิจ
อืม
business model
อืม
นะฮะร้านค้าปลีก modern trade ก็ร้านค้าปลีกมันก็คงหนีไม่ต่างกันมาก format
อืม อืมอืมครับ
เพราะฉะนั้นเราเอาทักษะที่เรามีอยู่ประสบการณ์ที่มีอยู่เอาไปใช้
ครับ ครับ
ในการที่จะไปแสวงหาหุ้นที่ดีหุ้นที่เด่น
อืม
นะฮะหุ้นที่เติบโต
ครับ
ลงทุนเข้าพอร์ต
อืมครับเห็นว่าเร็วๆนี้เราจะออกกองทุนที่ชื่อว่า B อาเซียนไปลงทุนในภูมิภาคแต่แน่นอนการจะออกกองทุนเราต้องทำการบ้านล่วงหน้าก่อนหน้านี้แล้วเห็นว่าทีมงานตอนนี้ทำงานหนักน่าดูเราทำอะไรกันบ้างครับตอนนี้
ที่ผ่านมาเราเตรียมการมา3ปีแล้วฮะเราครับตลอดทั้งปีเองเราก็จะมีเรื่องของมี
3ปีแล้วเหรอครับอืม
conference นะฮะสัมมนาในต่างประเทศที่จัดโดยทางด้านโบรกเกอร์ของประเทศนั้นๆแต่ละที่ยกตัวอย่างเราไปอินโดเราไปฟิลิปปินส์
ครับ ครับ อะฮะ อะฮะ อืม
นะครับไปจาการ์ตาไปมะนิลานี่แหละไปสิงคโปร์มาเลล่าสุดเราก็ไปเวียดนามก่อนหน้านั้นเราไปกัมพูชาก็ไปดูไปพม่าเราก็ไปดูเพราะมันมีธุรกิจที่ของบริษัทที่จดทะเบียนต่างๆนะฮะไปลงทุนในภูมิภาคนี้
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไปพบปะผู้บริหารแล้วก็เดินผู้จัดการกองทุนของเราและนักวิเคราะห์ของเราก็ต่างเดินสายไปแต่ละประเทศ
ครับ ครับ อืม อืมอืม
นะฮะก็เรียกว่าเดินทางกันทุกเดือนเลยครับ
ครับ คือไม่ได้ไปดูโรงงานอุตสาหกรรมอย่างเดียวคือไปให้เห็นสังคมเขาให้เห็นวัฒนธรรมเขาให้เห็นว่าภาพชีวิตความเป็นอยู่ของเขาเป็นยังไงเราจะได้ไอเดียในการลงทุนแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ Company Visit ด้วยแล้วก็นี่หลักเป็นนโยบายจากทางด้านของทางบริษัทเลยว่าไม่ใช่เฉพาะลงไปแล้วไปดูบริษัทก็ไปดูอย่างที่ทางดูว่าวัฒนธรรมเข้าใจ
อืม อืม ครับ อืม
เรียกว่าของความท้องถิ่นเขา local นะครับ
อาๆ อืมครับ
แล้วเข้าใจการเป็นอยู่แล้วจะได้เห็นมีความรู้ว่าความรู้ของท้องถิ่นด้วย
อืมอืม
นะครับแล้วก็พูดคุยกับ คนท้องถิ่นเขานะฮะว่าจะได้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของประเทศเขาจะเป็นยังไงและเกิดความเชื่อมั่นที่ว่าเราเองจะไปเลือกที่ถูก
ครับ อืม
sector ถูกบริษัท
อืม ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวคงจะต้องขออนุญาตเจาะลึกโฟกัสเป็นรายประเทศว่าประเทศไหนน่าสนใจอะไรยังไงบ้างสั้นๆตรงนี้ครับในมุมกลับกันเราก็ต้องถามด้วยว่าแล้วการลงทุนอย่างต่างประเทศอย่างในอาเซียนมีความเสี่ยงไหมฮะ
ใช่ครับ มีครับแน่นอนครับในเรื่องของความเสถียรภาพของการเมืองอันหนึ่งเรื่องของความเสี่ยงทางค่าเงินด้วย
ครับ ครับ
มันก็มีความเสี่ยง
อืม
นะครับนโยบายของรัฐภาครัฐ นโยบายทางการเงินทุกอย่างก็คือถือว่านับว่าเป็นความเสี่ยงซึ่งตรงนี้เราก็ติดตาม
ครับ อืมอืม
นะครับ เงินเฟ้อที่เกิดขึ้นอยู่ก็คือมักจะมีว่าประเทศเพื่อนบ้านเราเองจะเงินเฟ้อจะสูง
ครับ อืม
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
คือทุกที่ก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วแต่มันก็มีโอกาสเพราะฉะนั้นเราจะไปกลัวความเสี่ยงโดยละเลยโอกาสมันก็น่าเสียดาย
ใช่ครับ
อืม
มันก็คือต้องเรียกว่า ควบคู่กันไปโอกาสและความเสี่ยงมีเสมอแต่ว่าเราจะลดความเสี่ยงอย่างไรป้องกันความเสี่ยงอย่างไรนั่นก็คือเป็น
อืม ครับ
หน้าที่ของทางทีมงานของเรานะฮะที่จะไปดู
ให้เป็น สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับตอนนี้ทางบัวหลวงเขาก็เตรียมการที่จะเสนอขายกองทุน B อาเซียนโทรมาสอบถามรายละเอียดเบื้องต้นกันก่อนได้นะครับที่ 026746488 ลองคุยดูครับว่ากองทุนนี้น่าสนใจอย่างไรเหมาะกับใครนะครับเผื่อว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่เหมาะสำหรับการลงทุนเนี่ยก็อาจจะแบ่งสรรปันส่วนเงินมาลงทุนในกองทุนนี้เพื่อการเติบโตในระยะยาวก็เป็นได้นะครับวันนี้ขอบพระคุณคุณพีรพงศ์มากครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้านะครับเราจะยังคงคุยกันในเรื่องของกองทุน B อาเซียนแต่จะเจาะลึกให้มากกว่าเดิมนะครับว่าแต่ละประเทศตอนนี้เนี่ยมีโอกาสในการลงทุนยังไงบ้างน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนกลับมาติดตามกันได้นะครับส่วนสัปดาห์นี้เวลาหมดแล้วคุณพีรพงศ์ผมเฉลิมพรและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ